ครับ อย่ายอมดิไป จะอย่ายอม
อ่าหนึ่งสองสามก็เริ่มนะ นับหนึ่งสองสาม
โอ้
เอาข้างเอาหนึ่งสองสามกลับหลัง
เอ้ย acting ปะเนี่ย เอ้ย
นี่ครับ
บอกแล้วค่ะอ่ะบอกนะคะว่าไปที่เดิมนะบอกพี่โบไว้แล้วค่ะ
เชดโดพระเอกเดินมาแล้ว โอ้โห ตายตายโอ้โหพร้อมแล้ว โอ้
เสร็จแล้วครับ เปลี่ยนชุดแล้วครับ เปลี่ยนชุดแล้วครับ มาสองฉากแป๊บเดียว นี่ นี่ทำไมหน้ามันหล่อทำไมหน้าหล่อโดนระเบิด เนี่ยดูดิ ดูแฟนคลับ ดูแฟนคลับหน้ายังหล่ออยู่เลย โดนระเบิด มาเข้าสองฉากครับโดนระเบิด นั่งชิวๆ เลิกกอง yes
เคยฝึกตำรวจสากลด้วยกันเราจะตกลงต้องไม่เสียง
โอเค ได้ ไม่ติดครับ ไม่ติด ไม่ติด
เพราะว่ามันมันเหมือนแค่ตำรวจเฉยๆมันไม่ได้
ยาว
ขอบคุณครับพี่ อันนี้หมายถึงหมากหรือหมายถึงพี่ครับพี่ หมายถึงหมาก
หมายถึงทุกคนแล้วกัน
หมายถึงทุกคน
สาธุ
ครับผม
ครับ
สุขสันต์วันเกิดครับสามสิบเอ็ดปี โอ้โห
โอ้โหที่ขายโลกรู้เลยเนี่ย